มาพี่น้องครับเรียกคนเข้าคิว เพื่อจะเข้าไปดูหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ยาวไปถึงนี้เลยครับเนี่ย โอ้ยผมมีเสื้อยักษ์ตัวสวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้ย
ผมมีแจกยักษ์ตัวว่าเสื้อน่ะ
ไทยสุรินทร์สัญจรนะ
โอ้สวัสดีครับผม
อ๋อมันมีเสือไอ้ของมังโซเดี๋ยวเราเอามาให้
โอ้ยอยากใส่ทีมแบบนี้นะไปนมูน่ะ
ที่เป็นเสือแบบ เดี๋ยวยังไงจังว่ากันเดี๋ยววันศุกร์ก็
<laughs>
เปิดอาทิตย์ เฮ็ดงานแต่มื้อนี้เสาร์อาทิตย์งานหลายแต่
คนรวยเขา
เนาะ
ว่าหนึ่งก็คือ
เป็นจังซั่นล่ะจ้ะ
นี่แหละใจ มาเด็กน้อยมาลูก
ใจมาด้วยใจมาด้วยใจคือกันบ่ได้ขายของเลยสวัสดีค่ะ
เออมาลูกแมนแต่ว่า
อ่า
เอาจริงเนี่ย
บ่ได้ขายของคือกันหยุด
พี่เอื้อนี่ ถ้าเราเฮ็ดกับข้าวเป็นแซ่บแซ่บกับข้าวเรา
ครับ
มึงนะ
เออ
วันชัยมังสโล
<laughs>
เออ
แบงค์พูดนะ
กับข้าวเราเฮ็ดเป็นแซ่บ
อีนี่บอกแม่
แม่นไปเบิ่งนี่แอปฟ้าเรา
ครับ ไม่ใช่เป็นแต่แซบนะแซบอีหลีอีล้อเลย
แอปฟ้า
โอ้
เอื้อสตอรี่
ว่านะ
เรียงสตอรี่ครับ
แล้วก็สุรินทร์สัญจร
ไทยสุรินทร์
ไทยสุรินทร์
ติดตาม
นี่ก็คืออันนี้
ทุกคนเลย
ทั้งแอปแดงแอปฟ้า
แมน
ครับชื่อเดียวกันจะได้หาง่าย
แมนอันนี้ก็ เราเฮ็ดกับข้าวไปน้ำตลาดเออไปนั่นนี่แต่ว่ากับข้าวเราถามว่า เบิดซุมื้อมื้อไหนบ่เบิดแจก
<laughs> รู้อีกรู้อีก
เอาอีหลี เอาเบิดซุมื้ออีหลีคือเบิ่งแล้วตลอดเวลาเรา
โอ้ยมีโอกาสจะได้เฮ็ดมาสู่กินอยู่
อืม
แม่นเฮ็ดเราเฮ็ดกับข้าวเป็นแซ่บเพราะไม่ใช่ว่าอย่าง
เด้มันอันนี้มันหยุดตั้งหลายมื้อ
อืม
เดียวแล้วกับข้าวเป็นถาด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 เนี่ย
ไงดี
เราตักได้ถุงเลย
บ่
อืม
เออ
หลาย30อย่างหนึ่ง
ป๊อด
เอาแล้วเขาคิดได้ไงแต่
โอ้
ขายเบิร์ด
แล้วเขาคิดเอาแล้ววันหนึ่งอ่ะ เมนูเดิมไหม
ก็เมนูเดิมเพราะว่าเฮาไปอ่ะอาทิตย์นึงเฮากลับมาเหมือน
เมนูเดียว
อ๋อไปวนตลาด
เก่า
วนใช่ใช่7 วัน
เออ
นอกจากว่ามันหมดปุ๊บเฮาก็คิดเมนูใหม่ขึ้นมาทันทีเลยก็มาเฮ็ด
ไป
บอกว่ามีพวกครัวกับปวมครัวอันนั้นบอกเนอะ
ใหม่อีก
โอ้
อาหาร
อันนั้น
สิบ่อาหารป่า
มี
เป็นอาหารไทย
อีหยังหูบ่
ยัง
ผัดเผ็ดจระเข้
เป็ดจระเข้มี
โอ้ยแต่มันยังไม่แปลกมันยังไม่แปลก
อันนี้แซ่บ
เอาอะไร
อันนี้แซ่บ
เออพวกวัดเพชรชีไอ้ขี้โก้ขี้แก้ว้นั่นสิไหม
อีกหมูป่า โอ ยจะว่าผัดเผ็ดจริงอีหลีศาสนา
เอาเคยเห็นบ่แซ่บบ่
อันนี้มันเป็นครั้งคราวนานๆมีที
คน
จิ้งหรีดไหม
จริง
ครับ
หมอจิ้งหรีดเคยบอกว่าผัดไทยได้บ่
ไม่มันก็แล้วแต่ว่าผู้ใดอยากเฮ็ดเมนูแปลก
มันบ่ได้บ่ โอ้โหเราเห็นกับเขาตะกี้ก็เริ่มติดตามแล้วโอ้เราขายกับเขาอันนั้นนี่แล้วหมอนี่ทับพี่นี่ว้าย
อืม
30อย่างเลยแม่
แมน
ขายเบิร์ดเหรอ
คือเหมือนเรา
โอ้
ถาดนี่เขาแปลนเลยนะขาวจากภาคนะ
หมายถึง
บอกคนยางอะไรสิคนรู้
<laughs>
โอเค
บ่เรียนคือกับข้าวเขาคือยังไม่ได้ชิมหรอกแต่คิดว่าถ้าอร่อยมาก
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวจะให้ไปเป็นทีมเล่นตลกให้กับวงนะเพราะว่ารู้สึกว่ามุกได้มากเลยนะเนี่ย
เออ นั่นแหละ
แอดมินพ่อใหญ่ยาว
นั่นแหละ เออเดี๋ยวเราเห็น
แอดมินพ่อใหญ่ยาว
ผมแล้วก็เอินผมอ่ะ
<laughs>
ให้ผมแต่งเพลงบอก ปิ๊งปิ๊งนี่แหละ ให้ผมแต่งเพลงให้บอกเอาผมเอาจริงผมเป็นผู้แต่งเพลงเลย
โอ้โทรศัพท์อัน
โอ้ยอีกแล้ว
ล่าสุดเพลงอะไรนะดอกบัว
เอาอีกแล้ว
เดี๋ยวอันนี้จนเปื่อยไปแล้ว
ดอกบัวดอกบัว
บัว
ดอกบัวเดี๋ยวติดตามนะครับกำลังจะทำเพลง
เออ เอาไปเอามาทายกันเองนี่แหละไป
ผมได้ก็ดีนี่แหละ
ดอกบัวดอกบัว
อ๋ออยากฟังเพลงแต่งผมบอก
อืม
เพลงอย่างเพลงดอกบัวบอก
เพลงดอกบัวแม่
อะไรเอาทาง
ฟังแล้วฟังแล้วไม่อยากฟังอีกเลย
<laughs>
ได้ไหมบ่
เอาลองมาลองมา
คือ เอาจริงอ่ะ
intro intro intro
เอา จริงอ่ะผมไม่อยาก เดี๋ยว
เขาท่อนฮุกให้ทางลัดมันเนี่ย ท่อนฮุกเข้าท่อนฮุกเลย
เพราะเอา
เข้าฮุกเข้าฮุกฮุกแรกฮุกแรกครับ
คือจริงอ่ะผมกลัวที่แบบสังกัดนักสังกัดโทรมาหาผม
เอ้ย
แล้วผมคืองานผมยุ่งมาก
เอ้ย
ฮุกแรกฮุกแรก
ดอกบัวของเจ้าอยู่ใต้น้ำ
โอ้โห โอ้ย
สั่นโพด กันยาวกว่านั้นแน่เห็นแต่ว่ากระดาษ
โอ้ตะนายแต่ว่าสั่นโพด
<laughs> บังสโลปิ้งปิ้งเนี่ยเป็นชื่อที่ลูกสาวอุ๋งอิงตั้งให้นะครับชื่อนี้
แค่นี้เห็นบ่
อืม มาดูเสียงนน
แบงพูดมาสั่นมังสโลได้หัวได้แบงพูด
<laughs>
นะ อ๋อเออได้สองตัว ตัวนึงแบงพูด ได้สองตัว
ใช่ป่ะ อะไรเนี่ย สั่นโพด ไอ้พวก สั่นโพดเอาเนี่ยคนนี้ยังน้อยเนี่ยเว้ย3 ปีนึงเนี่ย
ไปแล้วดอกบัวบางหันไปแล้ว เอาดอกบัวไหมเนี่ย
ถ้าเจ้านอนบ่หลับมา
คนนั้นเป็นตาเด็กเสียหัวหมูบ่ค่ะมื้อนี้ เสียแท้เสียค่ะเสีย ยายเพิ่นซะ
เดี๋ยวแล้วกันมันบ่ตกกัน
บ่ตกบ่เพิ่นเศร้าซะบ่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเชิญครับ
โอ้นายคนจะนี่
คนวันนั้นไปไหนคนแจกตังค์วันนั้นไปไหน
ไว้เฮาตั้งกล้อง
คนแจกตังค์มันนั่นไปไหน
โอ้เต้นจังเลย
เขารออยู่เมื่อคืนเนี่ย
นี่ก็ ยาวเหยียดแล้วครับพี่น้องครับ
ตั้งหมดแล้ว
เอา โอ้
ไลฟ์ได้อยู่เหรอเจ้าไลฟ์
ไม่ได้ไลฟ์ไม่ได้ไลฟ์อันนี้สดสด
สวัสดีครับไลฟ์สด
ผม เข้าแถวตั้งแต่แรกๆแต่ว่าโดนแทรกไปแทรกมาผมหลุดผมมาแทรกนี้ได้ไหม
ได้
เพราะว่าจริงๆผมอยู่ตั้งแต่ข้างหน้าเลยเขาแทรกไปแทรกมาแล้วผมตันผม
ไอ้เอื้องล่ะ
นู่นอยู่ตรงนั้นแหละ
เพิ่นจะคุยกับไผคุยกับพระเอกหมอลำเต
ว่าจะหนีไปนอนแล้วน้องชายก็
ไอ้ทีมเมบ้านฮัก
อ๋อที่บ้านฮา
ที่บ้านฮัก งสโลว์วิ่ง
บ๊ายบาย ฮะบ๊ายบาย
ไม่มาเนี่ย เฮ้ยคิวเราแล้วนี่
มาขอเดน ขอบ่าวเดนมา ไทยสุรินทร์เรียกไทยสุรินทร์จองไว้ให้
นี่คิวของเราอยู่แล้วเพราะว่าเราโดนแทรกตอนนั้น
แทรกไปใช่ไหม
หลอกพ่อไม่ให้พ่อถ่ายคลิปอ่ะ พ่อวิ่งเข้าไปถ่ายเลย
ตัวจะเอาตัววัวกลับยังไงเนี่ยวันนี้
ไอ้วัวขายเสียนนท์มาแล้ววะ
ญาติอยู่ให้มันได้ จะได้จะไม่ได้จูงกลับมาแก้
นนท์ถ่ายมังสโลบ้างนนท์มังสโล มังสโลเขามีเสื้อใหม่
ไปรับวัวไปรับวัว
เปล่า โอ้ลบสบ้างเนี่ย
โอมพุทโธอ้อ โอมธัมมะอ้อ โอมสังฆะอ้อ อ้ออะอ้อ อ้อน้อยอ้อใหญ่ อ้อโยขอเข้า30พญาอ้อ มาช่วยพูดช่วยจา นะมะพะพะ
เชิญด้านหน้าเลยค่ะ
ใครจะซื้อเสื้อข้างหน้าเลยค่ะ
เต้ยสีครีมมีสองอย่างค่ะ